สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม MyDUMMy นะครับ อยู่ในช่วงส่องโปรเหมือนเช่นเคยครับผม สีส้มครับเลิฟบูมครับกลับมาอีกแล้วสีเขียวครับเลิฟคุณ นะครับแล้วก็ สีแดงครับ อ่านว่าอะไรเนี่ย ดีจู คานะครับดีจูคา SRB ว่างั้นละกันนะครับเป็น อันนี้เป็นเกาหลีนะครับด้านบนนี้เป็นอิรักนะครับมาดูทางฝั่งนี้ครับสีเหลืองนะครับคุณ แกลนิวานะครับแกนิเวียนะครับแกนิเวียเป็นอิรักนะครับแล้วก็สีฟ้านะครับคุณเรนนะครับเป็นฝรั่งเศส ชมพูครับ ชมพู อ่านว่าอะไรเนี่ยฮูเลเหรออิรักแล้วกันนะครับชมพูครับตอนนี้ปล่อยหมาวิ่งกันอยู่ฮะ ทัวร์อียิปต์ ทัวร์แต่อียิปต์ครับช่วงนี้ Tour of Egypt ครับ มาครับสีเหลืองวิ่งมารอตรงนี้เลยแล้วกันมาสีเหลือง ไม่ธรรมดาครับ เกมนี้ โปรกันดังนั้นนั่นโดนแล้วครับ ปืนกลสอยเอา ลงรถมาแล้ว นะครับ สีเหลือง มาดูการต่อฐานของสีส้มนะครับ Love Boom นะครับ พยายามต่อขึ้นมาตรง เนินเขาครับแล้วก็มีสีเขียวครับช่วยด้วยนะครับตอนนี้รถแร่มาดูดเพชร ทางฝั่ง Love Boom นะครับ3กันแล้วตอนนี้ สีเขียวก็ไม่ธรรมดาครับ บัดดีกันนะฮะ สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ รถแร่1คันครับ น่ารัก ทางด้านชมพูครับตอนนี้รู้สึกว่าจะทำการปล้นบ้านแล้วนะครับชมพูครับจับตาดูดีๆฮะ โดนแน่ๆผมว่าต้องโดนแน่ๆ เอาพับบ้านหนีแล้วครับซิ่งไปไหนแมงมุมต้องมาครับนั่นไงครับตามสูตรครับสีแดงดูท่าจะพลาดท่าเสียทีเข้าไปแล้ว ยึดเข้าไปอีก ตอนนี้ ลำบากนะฮะ ถือว่า ชิงความได้เปรียบไปเยอะเลยนะฮะ จะไปไหนล่ะนะวิ่งไปหาเพื่อนนะครับไม่มีโรงซ่อมให้ด้วยนะฮะ ตอนนี้สีเขียวต้องมาบุกชมพูแล้วครับ แต่มีสีฟ้าช่วยกันครับ มันแล้วฮะเกมนี้ มันแล้วครับ ยึดเลยโอ้โหหายเลยครับสีแดงไปแล้วสีแดงครับ ทางฝั่งนี้ก็มาแล้วครับกำลังจะเข้าไปทางสีเขียวนะครับ ชมพูครับ ทำให้สถานการณ์ทางฝั่ง ขวานะครับได้เปรียบขึ้นมาทันทีแล้วครับรู้สึกเหมือนจะแหลกนิดๆนะครับ ออกไปแล้วครับส้ม เอายึดครับลำบากนะครับตอนนี้ ลำบากกันแล้วครับ โดนกันยกใหญ่ยึดลงคนอีกขายก่อนว่างั้น อันนี้ก็ขายเช่นกันเอาเงินก่อนแล้วกัน ลายกาดไม่เบาครับชมพู ตอนนี้เหลือแต่ลงรถถังครับมาแล้วครับสีเหลือง กับสีฟ้าครับ อันนี้เอา Guardian GI นะครับใส่กับ IFV นะฮะลายกาดเช่นกันครับยิงได้ไกลเลยนะฮะ บุกเข้ามาอัดเลยว่างั้น ตัดไฟฟ้าก่อน ได้ไม่ได้ ตัดรถแร่ด้วยครับ ตอนนี้2 รุม 3นะครับตอนนี้ มาดูครับจะเป็นยังไง รถถังเยอะมากเลยฮะตอนนี้ ต่อฐานขยับขยับขึ้นมาตอนนี้ขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะครับ มาดูเทคนิคการต่อฐานของเขาครับ ตอนนี้ครับ2 รุม 3ครับ conscript ครับ ไปเบรกไลโน่ไปก่อนไลโน่โดนแมงมุมขยุ่มหลังคา แมวกินปลาหมากัดกับปุ้งก้นครับไปอีก2คัน เรียบร้อยครับจัดการกันเรียบร้อย ทางฝั่งขวานี่ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับชิงความได้เปรียบตรงที่ไปยึดบ้านเขาก่อนนะฮะพังไปเสียหายหลายส่วนเลยทีเดียว นะครับ ถ้าเพื่อน control ไม่ดีก็เรียบร้อยแล้วครับ รถแร่สีเขียวมาลึกครับเสียหายไปหลายพันเลยทีเดียวจังหวะนี้เรียบร้อยฮะ ฝูงแมลงมุมครับต้องไล่ต้อนไลโน่ไปเข้าได้ไม่ได้ต้องถอยครับจังหวะนี้ต้องโยกถอย เหมือนจะแหลกๆนิดๆนะครับ ขนแมงมุมกันมาเยอะเลยมาแล้วครับ Iron Curtain ครับ คุมรถถังนี้จะเป็นอมตะทันทีนะฮะ ฝูง spider ครับ ต้องหลบก่อน สถานการณ์นี่เนี่ยถือว่าทางฝั่งซ้ายนี้ยัง แบบเสียเปรียบอยู่นะฮะ แต่ก็ได้เปรียบตรงได้ Iron Curtain มาครับ เหลืออีก1 นาทีครึ่งครับตอนนี้ ลำบากแน่ๆ คีลอฟ reporting นะฮะมาจากไหนคีลอฟครับ คีลอฟของเลิฟบูมครับ สีส้มฮะ ช่วงนี้นี่ผม เกาะพี่เขาบ่อยซะเหลือเกินนะฮะศึกษาครับศึกษา ฝีมือตัวเองไม่พัฒนาครับตรงนี้มี conscript คอยมารอเป้าให้อยู่แมงมุมขยุ่มหลังคาโดนไปรถถัง Iron Curtain เข้าไปแล้วครับช็อตนี้ วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา อัดไปที่ Flak Tank เลยแล้วกันเล็งไปที่ Flak Tank ครับเพื่อที่จะเคลียร์ให้กับ อะไรอ่ะให้กับ คีลอฟครับคีลอฟทิ้งมายาวๆแล้วครับตอนนี้สถานการณ์2จะรุม3หรือเปล่าหรือ3รุม2ไม่แน่ใจฮะตอนนี้ Flak Tank มาแล้วแต่ไม่สนใจครับขายอย่างเดียว โอ้โหครับสถานการณ์ตอนนี้ เอายังไงฮะโดนไปอีกแล้วฮะ โอ้โหด้านหลังว่าไงด้านหลังก็เข้าเช่นกันนะครับฝั่งนี้ มาแล้วฮะ ชมพูครับ ชมพูจะวิ่งเข้าหลังบ้านครับ โอ้โหแต่ไม่ประสบความสำเร็จครับ ชมพูไลโน่3คัน ไม่ประสบความสำเร็จครับตอนนี้มาเลยฮะสีเหลืองครับเดือดร้อนใหญ่แล้ว คีลอฟ reporting ครับ สอยกันยาวเลยนะจังหวะนี้ต้องสอยกันยาวเลย มาเลยฮะ บอลลูนเจ้าปัญหา คีลอฟ reporting ทิ้งลงไปได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ล่วงไปก่อนครับ นิดเดียวฮะ แต่มาแล้วครับฝั่งนี้ ไม่หยุดไม่หย่อนครับการบุกไม่มีหยุดไม่มีหย่อน โอ้โหเอามากันไปคนชงชาเขียวครับยศ3ด้วยไลโนยศ3นี่ไม่ธรรมดานะครับ ต้องเอารถแร่ไปยิง ฝั่งนี้รถแร่ก็ใส่กันกับปืนกลแล้วฮะ ใครเป็นใครไม่รู้แหละ โอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ครับ2 รุม 3ครับ มันจริงหยดติ๋งๆไปเลย สถานการณ์ครับเริ่มต้นเกมมาค่อนข้างที่จะเสียเปรียบครับเพราะว่าทางฝั่งสีแดงนะครับด้านล่างครับโดน ยึดบ้านไป Iron Curtain ครับ ไม่สนใจแหละมาแหกเลยครับ จัดไปที่โรงรถถังก่อนเลยแล้วกัน ไม่สนใจครับ ยิงลงรถไปก่อนแมงมุมขยุ่มหลังคา2ตัว3ตัว แตกไปครับลงรถ เรียบร้อยครับ ยศ3ใสๆมาแล้วครับ ฝูงสไปเดอร์ โอ้โหโดนกัด เข้าไปครับ ต้องซ่อมกันครับวิ่งกันซ่อมกันไป โอ้โห สถานการณ์ตอนนี้ ถือว่า สูสีครับตอนนี้ แต่ทางขวาอ้าวไปครับสีฟ้าครับการเงินมีปัญหาครับ ยอมเลยแล้วกันว่างั้นโอ้โหตอนนี้ครับ2 รุม 3กลายเป็น2 รุม 1แล้วครับตอนนี้สีเหลืองนี่ไม่เหลืออะไรฮะเหลือแค่ลงแรกครับ เดินมากันเพื่อนช่วยกันนะฮะ มาแล้วครับเอาอยู่ไม่อยู่ ยิงยิง ต้องถอยเข้าไปยิงจังหวะครับ มีรถแร่มาด้วยครับ ใส่แล้วครับตรงนี้แมลงมุมครับแมลงมุมเจ้าปัญหา แตกไม่แตก Iron Curtain ครับคุมแล้วครับ โอ้โห แมงมุมจะเข้าไม่ได้นะฮะ <laughs> ชมพูครับ GG แล้วฮะ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ2 รุม 3เลยฮะถ้าเป็นแบบนี้ ยับเลยครับ ยับเลยฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ นี่แหละฮะเขาเรียกว่าโปรครับ จบแล้วครับแบบนี้ สุดยอดจริงๆครับเกมนี้ โอ้โห MVP ก็ต้องเป็น Love Boom นะครับ ตามด้วย Love ขุนนะฮะ Love ขุนหรือ Love คุณผมไม่แน่ใจนะฮะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ จบไปครับเกมนี้ 10 นาทีนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง MyDUMMy ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ